สวัสดีค่ะ ชื่อดนจันทร์การพาณิชย์นะคะ เป็นเจ้าของเพจ ก.กินเกี๊ยวเพจหลักโรงงานผลิต ราคาส่งนะคะ วันนี้ค่ะมีโอกาสได้มาตอบข้อสงสัยของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ทักถามกันเข้ามาในเพจเนาะเราก็เลยหยิบเอาประเด็นเนี้ยมาเป็นคอนเทนต์ที่จะเล่าเรื่องราวของวันนี้นั่นก็คือนะคะ เราจะลงทุนกันเท่าไหร่นะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ มันจะมีส่วนของต้นทุนอยู่2ส่วนนะคะ หรือตีไปสัก3ส่วนก็ได้โอเค ส่วนแรกนะคะก็คือในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีอุปกรณ์อยู่แล้ว อันนี้มันก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่เรามีอยู่แล้ว เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วส่วนที่2ก็คือจะเป็นในส่วนของวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบก็คือจะเป็นเกี๊ยวนี่แหละ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนั่นๆนี่ๆที่จะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างและใช้งบประมาณเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ส่วนที่3นะคะที่อาจจะมีมากมีน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับ กลุ่มลูกค้าที่เราเลือกที่จะลงเล่นนะคะ โอเค นั่นก็คือในส่วนของการตลาดก็คืออาจจะออกตลาดเอง หรือว่าเราจะตั้งขายหน้าบ้าน หรือว่าใครที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็คือจะถัวๆกันไปกับงาน หรือว่าสินค้าที่เราขายอยู่แล้วเนาะโอเค เข้าใจตรงกันเนาะมี3ส่วนเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่ส่วนแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ยังไม่มีก็คือจดตามได้เลยเนาะจดตามได้เลย เพราะว่ากันลืมนะคะกันลืมกันพลาดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีแล้วก็จดได้นะคะ แล้วก็ติ๊กออกว่าอันนี้คือเรามีแล้วเราไม่ต้องลงทุนเพิ่มเนาะโอเค เริ่มจาก อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือชุดแก๊สเนาะชุดแก๊สก็จะมีเตาแก๊สนะคะ แล้วก็หัวแก๊สสายแก๊ส แล้วก็รวมไปถึงแก๊สที่เป็นถังนะคะ ถังแก๊สน่ะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ก็คือจะต้องการที่จะถอยใหม่เลยนะคะ ตัวถังแก๊สตัวนี้ถ้าขนาด 15 กิโลกรัมนะคะ ถ้าเป็นของปตท.เนาะถังสีเขียวๆนะคะ เขียวเขียวมิ้นท์ เขียวเขียวเขียวมิ้นท์จะอยู่ที่ราคาประมาณ 2,500 ประมาณนี้เนาะตอนนั้นเพนซื้อใหม่มันจะอยู่ที่ 2,500 อันนี้ก็คือรวมแก๊สแล้วนะคะ พร้อมใช้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเติมรอบถัดไปก็จะอยู่ราวๆประมาณ 400สำหรับ15 กิโลนะคะ ประมาณ 425 435 แล้วแต่ร้านแก๊สที่เขาส่งให้เราหรือว่าอยู่ใกล้บ้านเราเนาะอันนี้ในส่วนของถังแก๊สเนาะถัดมานะคะ ก็คือในส่วนของเตาแก๊สเนาะเตาแก๊สเนี่ยใครมี1หัวก็ใช้1หัวนะคะคือสามารถใช้ได้เหมือนกัน หรือถ้าใครมีแล้วก็ติ๊กออกได้เลย แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีต้องการที่อยากจะซื้อเพิ่มหรือว่าลงทุนเพิ่มสำหรับคนใหม่เนาะอันนี้เพนแนะนำให้ใช้เป็นแบบ2หัวนะคะเป็นตั้งโต๊ะ2หัวนะคะหรือจะใช้เตาฟู่หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าใครมีแล้วก็คือใช้ได้เนาะอันนี้พูดถึงว่าคนใหม่ คือแบบแชร์จากประสบการณ์ของตัวเองที่ตัวเองใช้อยู่แล้วเห็นว่ามันดีนะคะก็เลยนำตรงนี้มาหยิบยกเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้เห็นเป็นภาพเนาะถ้าใครมีอะไรอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี จะมีความรู้หรือว่ามีทักษะหรือว่ามีไอเดียที่จะใช้ไอ้รูปแบบที่แตกต่างจากตรงนี้ก็คือสามารถใช้ได้เนาะต้องเข้าใจตรงกันนะคะก็คือสามารถใช้ได้ขออย่างเดียวก็คือให้พลังงานความร้อนได้เนาะแล้วก็ทำไฟให้เกิดความร้อนให้เกิดการแบบอุ่นร้อนได้อะไรประมาณนี้นะคะโอเคกลับวกเข้ามาเนาะเพนใช้เป็นของ Electrolux เนาะคะถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้เหมือนกัน Electrolux 2หัวตัวนี้ทนทานใช้ดีมากๆนะคะใช้อยู่ซื้อมาประมาณคือทุกๆสาขาที่มีที่ใช้ก็คือจะใช้ของ Electrolux อย่างเดียวเพราะว่ามันทนทานแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะง่ายต่อการรักษาด้วยนะคะนั่นก็คือข้อดีของ Electrolux เนาะแล้วก็ถัดมา ลืมบอกไปราคานะคะราคาสั่งออนไลน์หรือว่าสั่งใน Lazada Shopee ราคาจะอยู่ที่ตอนนี้จัดโปรจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 เนาะ 1,790 ตอนที่เพนซื้อรวมค่าขนส่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 2,200 ถึง 2,300 แล้วแต่ช่วงนะคะอันนี้คือสามารถ search เข้าไปดูใน Lazada หรือว่า Shopee ได้เลยนะคะเช็คราคาตรงนั้นก่อนนะคะแล้วค่อยสั่งซื้อนะคะรวมค่าขนส่งแล้วที่เพนซื้อก็จะอยู่ราวๆนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอุปกรณ์ วาล์วนะคะก็คือตัวปรับแรงดันนะคะตัวนี้ใช้สำหรับปรับแรงดันต่ำนะคะเพราะว่าตัวหัวแก๊สที่เราใช้เป็นเตาแก๊สแบบตั้งโต๊ะเป็นเตาแก๊สที่เราใช้ในบ้านนะคะไม่ได้ใช้แบบหัวฟู่นะคะก็คือจะใช้วาล์วนะคะปรับแรงดันต่ำแล้วก็คู่กับสายพ่วงด้วยนะคะราคารวมๆไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเพนซื้อมาประมาณ ชุดหนึ่งมันน่าจะอยู่ประมาณ 500-600 ประมาณนี้ค่ะประมาณ 500-600 เนาะโอเคต่อนะคะ จะมีชุดต่อไปก็จะเป็นชุดหม้อนึ่งนะคะซึ่งชุดหม้อนึ่งชุดนี้เพนเลือกเป็นชุดหม้อนึ่งสแตนเลสนะคะ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวมันจะมีสารตกค้างเนาะใช้ประมาณ28 30ถึง32อันนี้คือกำลังดีประมาณ30ถึง32กำลังดีนะคะไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะแต่สำหรับถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะคะคือสามารถใช้ของเดิมไปก่อนได้นะคะใช้ของเดิมไปก่อนได้นะคะแล้วก็ราคานะคะตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ200ถึง300 บาทต่อชุดเนาะอันนี้ราคาของขนาด30 เซนติเมตรนะคะจะอยู่ที่ประมาณ200ถึง300 บาทนะคะจะเป็น3ชั้นเนาะอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์หลักๆนะคะที่เราต้องมีในการอุ่นร้อนนะคะหรือว่าการต้มหรือว่าการทำเมนูต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็คืออันนี้ก็คือ standard เริ่มต้นเลยของการขายเกี๊ยวเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการออกงานนะคะใครที่ต้องการออกงานไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ยจัดบูธงานวัดงานแบบ งานแบบเขาเรียกว่างานแฟร์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีหมวดที่เราจะต้องเพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือในเรื่องของโต๊ะนะคะโต๊ะหน้าร้านนะคะขนาดความกว้างความยาวก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็น2เมตร3เมตร4เมตรแล้วแต่ขนาดหน้าร้านของเรานะคะแต่เพนจะแนะนำในเรื่องของการเริ่มต้นนั่นก็คือในเรื่องของ2เมตรนะคะ2เมตรเนี่ยเราจะใช้โต๊ะหน้ากว้างอยู่ประมาณ178 เซนนะคะตัวนี้จะอยู่ราวๆประมาณ 1,100 ประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือราคารวมส่งสามารถ search จาก Lazada Shopee สามารถเช็คราคาได้ก่อนเลยนะคะลองเช็คราคาดูหลายๆร้านนะคะเราจะได้ราคาที่ดีที่สุดเนาะ ส่วนต่อมานะคะในการออกงานก็คือจะมีในส่วนของเต็นท์นะคะตามขนาดของโต๊ะก็คือ2เมตรเต็นท์ก็ควรจะเป็น2เมตรนะคะ มันจะทำให้หน้าร้านเราดูแบบสมดุลถ้าเกิดว่าเต็นท์3เมตรก็ได้เหมือนกันแต่เราต้องหาโต๊ะมาเสริมเพื่อที่จะให้ขยายหน้าร้านเป็น3เมตรนะคะเต็นท์ราคาตอนนี้จะอยู่ประมาณ 1,200 ประมาณนี้นะคะ2เมตรนะคะ2คูณ2เมตรแล้วต่อมาก็จะมีชุดไฟนะคะชุดไฟที่ให้แสงสว่างเวลาเราไปออกงานเนี่ยอันนี้จำเป็นมากๆนะคะเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาจะดึงลูกค้ากันด้วยการใช้แสงไฟนะยิ่งถ้าใครแสงมากหรือว่าให้แสงสว่างมันจะสะดุดตาลูกค้าแล้วมันเชิญแบบเชิญชวนเนาะเป็นอะไรที่แบบน่าเดินเข้ามาซื้อมากๆนะคะอันนี้ชุดไฟก็จะมี หลอดหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณ150 280 1ล้านเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ3หลอด มันจะ balance กันพอดีกับเต็นท์ขนาด2เมตรนะคะ2คูณ2เมตรนะคะใช้ไฟ3หลอดหลอดหนึ่ง400 วัตต์เนาะอันนี้ก็ลองคำนวณดูนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาก็คือป้ายนะคะจริงๆอ่ะเพนจะแนะนำกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับเกี๊ยวของเราเนี่ยค่ะไปขายต่อเนี่ยคือเพนแนะนำให้เขาไปทำแบรนด์ของเขาเองนะคะเพราะว่าเรามีต้นแบบแบรนด์ของเราอยู่แล้วก็คือเป็นแบรนด์เกี๊ยวเบรกแตกอันนี้เป็นเพจหรือว่าเป็นแบรนด์ที่เราทำการตลาด แบบขายปลีกก็คือเกี๊ยวเบรกแตกเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขายส่งก็คือจะเป็นกอกินเกี๊ยวเนี่ยค่ะ โอเคป้ายร้านนะคะเราควรจะทำให้แบบชัดเจนแล้วก็โดดเด่นสีที่แนะนำควรแบบเป็นสีที่สว่างเวลาที่เราเปิดร้านตอนกลางคืนมันจะเด่นมากนะคะนั่นก็คือสีเหลืองตัดแดงนะคะสีเหลืองตัดดำนะคะหรือว่าจะเป็นสีขาวแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองไป create ดูนะคะว่าเราจะใช้ป้ายแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะใช้ชื่อแบรนด์ชื่อร้านของเราอ่ะเป็นชื่ออะไรอย่างเช่นนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเนาะเป็น guideline นะคะที่เขาใช้กันก็จะเป็น เกี๊ยวพุงกางนะคะอันนี้คือคนที่เอาไปตั้งชื่อจริงๆนะคะไปตั้งชื่อร้านของเขาจริงๆเช่นเกี๊ยวพุงกางนะคะเกี๊ยว ตีเล็กนะคะ เกี๊ยวคุณหญิง เกี๊ยวคุณชายนะคะ เกี๊ยวห่มผ้า เกี๊ยวเหลียวหลัง คือมันสามารถ create ได้หมดเลยนะคะ มันสามารถ create ได้หมดเลยที่แบบฟังแล้วแบบ ขึ้นใจหรือว่าฟังแล้วแบบจดจำได้ง่ายนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ เป็น guideline ด้วยนะคะ โอเค รวมๆแล้วสนนราคา ของอุปกรณ์รวมแล้วเท่าไหร่นะคะ รวมแล้วจะอยู่ที่ ประมาณหมื่นต้นๆนะคะหมื่นต้นๆ ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์ชิ้นไหนอยู่แล้วนะคะ เดิมแล้วเนี่ย ที่อยู่ในบ้านสามารถหยิบมาใช้ก่อนได้นะคะ อันนี้เราก็ตัดออกไปนะคะ เราจะเหลือต้นทุนเน็ตๆเท่าไหร่ที่เราต้องใช้ เราก็ลองคำนวณกันดูนะคะ ว่าของเรามีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็หักลบกบกันไปนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นเรื่องของการตลาดดีกว่านะ เอาการตลาดขึ้นมาหยิบยกพูดคุยกันก่อนแล้วกันเนาะ ทางการทำตลาดที่แบบหลากหลายมากๆนะคะ แรกๆเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสียค่าการตลาดเยอะ เราก็เริ่มต้นจากการโพสต์ขายใน Facebook ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือต้นทุนการตลาดเรานี้ก็คือแบบต่ำสุดละ เพียงแค่เราโพสต์นะคะ อันนี้เดิมทีเพนก็เริ่มต้นจากการ โพสต์หาลูกค้าในกลุ่มของ Facebook แล้วก็ กลุ่ม LINE นะคะ โพสต์หาออเดอร์ก่อนว่าวันนี้เราจะมีส่ง แล้วเราก็ได้กลุ่มลูกค้ามาจำนวนหนึ่งนะคะ เป็น pre-order นะคะ แล้วก็ สั่งของ แล้วก็พอสินค้าถึงแล้วก็เอาไปทำการอุ่น แล้วก็ทำ packaging ของเราค่ะ แล้วเราก็นำส่ง อันนี้ก็เป็นช่องทางแรกนะคะ ที่นิยมกันมาก แล้วก็เราไม่มีค่าการตลาดอะไรมากมายนะคะ ก็จะเสียเวลานิดหน่อยในเรื่องของการคิดคอนเทนต์โพสต์ แล้วก็หารูปเก๋ๆนะคะ ไปโพสต์เพื่อที่จะดึงลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่เคยสั่งเกี๊ยวของเราแล้วเนี่ย รับรองติดใจแล้วก็สั่งซ้ำแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นชื่อนิดนึงนะคะ แต่คุณต้องไปคิดชื่อก่อนว่าเราจะใช้ชื่ออะไรในการทำแบรนด์ของเรานะคะ อันนี้กลุ่มแรกถัดผ่านไปนะ กลุ่มแรกผ่านไปก็คือในกลุ่มที่แบบ อาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะได้รายได้เสริมนะคะ แล้วก็ เป็นพนักงานประจำแล้วก็เอาไปโพสต์ขายก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือกลุ่มแรก อันนี้ก็คือแชร์จากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ก็คือแรกเริ่มก็ทำแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ได้ยอดมาออเดอร์หนึ่งตอนนั้นที่ทำก็คือประมาณสูงสุดประมาณ 7,000 บาทต่อวันนะคะ ถัดมานะคะ พูดถึงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านกาแฟ หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ขายเกี่ยวกับพวกอาหารที่กินได้ของว่างอะไรเงี้ย คือสามารถเอาไป adapt apply คู่กันกับ เมนูที่ทำอยู่หรือว่าสินค้าที่เราทำอยู่แล้วนะคะ สามารถเอาเกี๊ยวของเราไปอุ่นโชว์ ไปนึ่งโชว์ ไปทำการตลาดเพิ่มเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่ง choice ให้กับลูกค้าของคุณได้เลือกเดินเข้ามาซื้อในร้านของคุณ แล้วก็หยิบสินค้า ทุกๆอย่างที่อยู่ในร้านคุณ มันก็จะเป็นการเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในหมวดของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มีสินค้าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่วิ่งออกงานนะคะ ที่วิ่งออกงานเนี่ยก็คือเขาก็จะมี แพลนงานของเขานะคะ มีสินค้าของเขาเดิมทีอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ต้องการเอาสินค้าของเราไปประกบร้านของเขาเพื่อที่จะให้มันเป็นร้านที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ สรุปนะคะ หมวดของการตลาดนะคะ ค่าการตลาดจะแตกต่างกันออกไปตามกลุ่มลูกค้าที่เราเลือกลงไปเล่นนะคะ ก็ที่สำคัญท้ายที่สุดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ถึง ต้นทุนหรือว่างบประมาณที่เราจะใช้ในการลงทุนวัตถุดิบอะค่ะ จะมีอะไรบ้างนะ ในส่วนของวัตถุดิบหลักๆเลยก็จะมีเกี๊ยวนะคะ เป็นเกี๊ยวหมูเด้งล้วนนะคะ ตัวนี้เป็นหมูเด้งที่เราตีเองนะคะ ไม่ใส่สารเด้ง ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ที่แนะนำสำหรับคนใหม่เลยอ่ะ อยากจะแนะนำเป็นเกี๊ยวหมูเด้งล้วนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเราจะคิดราคาต้นทุนได้แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็มันเห็นกำไรชัดเจน เพราะว่าต้นทุนมันต่ำที่สุดใน หมวดหมู่ไส้ต่างๆนะคะ ทีเนี้ยเกี๊ยว 10 แพ็คเนี่ยจะได้แพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะมี 50 ชิ้นเนาะ ก็จะได้เกี๊ยวทั้งหมด 500 ชิ้น ถ้าเรานำมาเสียบไม้อะค่ะ เราจะเสียบ 3 ชิ้นเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ 166 ไม้นะคะ ราคาขายปลีกอยู่ที่ 25 บาทเนาะ เราคูณจำนวนไม้ที่เราได้คือ 166 ไม้ เราก็จะได้ยอดขายสุทธิอยู่ที่ 4,150 บาทนะคะ เรามาดูต้นทุนกันค่ะ เกี๊ยวหมูเด้งล้วน 10 แพ็คจะได้เรทราคาส่งอยู่ที่ 200 บาทนะคะ รวม 2,000 บาทนะคะ รวมค่าขนส่งห้องเย็น 230 บาท แล้วก็จะรวมสุทธิค่าเกี๊ยวแล้วก็ค่าขนส่งจะอยู่ที่ 2,230 บาทค่ะ ตัวนี้เราจะฟรีกล่องโฟม แล้วก็ฟรีเจลเย็นให้กับลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทุกๆคนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะต้องเก็บที่อุณหภูมิแบบตลอดระยะการขนส่งอะค่ะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นเรามีน้ำจิ้มในกล่องในลังนะคะ 1 แพ็คเราจะได้น้ำจิ้มฟรีอยู่ 300 ml ถ้า 10 แพ็คก็จะได้ 3,000 ml นะคะ ก็คือ 3 ลิตรเนาะ ตัวนี้เพียงพอแน่นอน เพราะว่าเท่าที่ขายมาขายส่งให้พ่อค้าแม่ค้าทุกๆเจ้ามา ไม่มีท่านไหนเลยที่ขอน้ำจิ้มเพิ่มนะคะ เพราะอย่างนั้นคือเราการันตีได้เลยว่าน้ำจิ้มที่ให้ไปเนี่ยเพียงพอสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแน่นอนนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุดิบอื่นๆที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มคือมี 4 ตัวนะคะ คือหอมซอย พริก กระเทียมเจียว แล้วก็น้ำมันงานะคะ คร่าวๆนะคะ ปัจจุบันตอนที่ทำคลิปตอนนี้ค่ะ คือราคาต้นหอมจะอยู่ที่ 100 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ เราจะใช้หอมซอย 40 บาท นั่นก็คือราวๆ 4 ขีดนะคะ ต่อเกี๊ยว 10 แพ็คหรือ 166 ไม้นะคะ แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ เป็นพริกแดงจินดาสดปั่นละเอียดนะคะ ประมาณ50 บาทเนาะ แล้วก็กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่เราสามารถเจียวเองก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกเจียวกระเทียมเองเราสามารถซื้อกระเทียมเจียวตามท้องตลาดได้นะคะ ตัวนี้เพนจะใช้กระเทียมเจียวที่ซื้อตามท้องตลาดนั่นก็คือยี่ห้อ J&B นะคะ ตัวนี้จะไม่แข็งนะคะ จะมีกลิ่นหอม จะมีสัดส่วนของกระเทียมเจียวเยอะ เคล็ดลับนะคะของการซื้อกระเทียมเจียวจากท้องตลาดนะคะ มาเราจะเพิ่มเทคนิคเข้าไปนิดนึงนั่นก็คือเรานำกระเทียมเจียวที่เราซื้อมาค่ะ มา ปั่นนิดนึงนะคะ ปั่นเพื่อที่จะลดความหยาบของกระเทียมเจียวลงนะคะ จากนั้นก็เพิ่มรสชาติลงไปด้วยการเติมรสดีนะคะ สัดส่วน กระเทียมเจียวครึ่งกิโลค่ะ ใช้รสดีเติมลงไปประมาณปลายช้อนหรือว่าประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เป็นช้อนชาเนาะ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้กับกระเทียมเจียวเนาะ ต่อมาค่ะจะเป็นน้ำมันงานะคะ ขวดหนึ่งค่ะจะเป็นขวดแก้วหาซื้อได้ตามแมคโครนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 132 136 แล้วแต่ช่วงนะคะ ตัวนี้ขวดหนึ่งใช้โรยเกี๊ยวได้ประมาณ 400 ไม้เนาะ ถ้าเฉลี่ย 132 หาร 400 ไม้เฉลี่ย ต่อ 1 ไม้จะอยู่ที่ 0.33 สตางค์นะคะ แล้วก็คูณกับ 166 ไม้ก็จะอยู่ราวๆ 60 บาทนะคะ50 กว่าๆถึง 60 บาท ตีไปซะตัวเลขกลมๆก็คือ 60 บาทนะคะ โอเค รวมต้นทุนวัตถุดิบนะคะ 4 ตัวนี้จะอยู่ที่ 200 บาทเนาะ 200 บาท รวมต้นทุนเกี๊ยวกับค่าขนส่ง 2,230 บาท และวัตถุดิบอื่นๆเมื่อกี้นะคะ 200 บาท รวมสุทธิต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 2,430 บาทค่ะ นำยอดขายที่เราขายได้นะคะ 166 ไม้คูณ 25 เท่ากับ 4,150 บาทนะคะ หักด้วยต้นทุนเมื่อกี้นะคะ วัตถุดิบ 2,430 บาท เราก็จะเหลือกำไรเข้ากระเป๋าวันนั้นคือ 1,720 บาทค่ะ กำไรเฉลี่ยต่อไม้จะอยู่ราวๆไม้ละ 10 บาทนะคะ หรือถ้าใครจะเอาไปจัดเป็นชุดขายก็ได้นะคะ ใช้เรทราคาขายปลีกเดียวกันเลย นั่นก็คือ3 ชิ้น 25 6 ชิ้น 50 หรือ 12 ชิ้น 100 จัดเป็นกล่องขาย ถ้าเกิดว่าใครมีกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อ แนะนำให้เป็น 12 ชิ้น 100 อันนี้จะขายง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ พอเห็นภาพใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการตอบคำถามให้กับลูกค้า หรือว่าใครหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะ เกี๊ยวนี่ขายยังไงนะคะ ในคลิปนี้ก็มีคำตอบให้แล้วนะคะ แล้วขายด้วยต้นทุนเท่าไหร่ คลิปนี้ก็มีคำตอบให้แล้วเช่นกันนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถทักถามมาได้นะคะ ที่เพจกอกินเกี๊ยว เพจหลักโรงงานผลิตราคาส่งนะคะ ที่นี่สั่งเกี๊ยวได้น้ำจิ้มฟรีด้วยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังมองหารายได้เพิ่มหรือว่ารายได้เสริมควบคู่กับงานประจำนะคะ ไว้เจอกันค่ะ